สวัสดีครับนักลงทุนครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับ EP นี้เป็น EP 5 นะครับสำหรับวันนี้นะครับมาเทรดกับ XM Forex นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ XM Forex สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนและไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับแน่นอนการลงทุนกับ Forex จะมีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับแต่ว่าในทางกลับกันหากเพื่อนๆนะครับมีการบริหารจัดการเงินทุนของเพื่อนๆดีย่อมสามารถที่อยู่รอดในตลาดนี้ได้อย่างมั่นคงนะครับสำหรับวันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีข่าวนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกประมาณ8นาทีนะครับข่าวจะออกนะครับคือข่าวเกี่ยวกับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Nonfarm Payroll นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการดูตารางข่าวนะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ forexfactory.com นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของเว็บไซต์ forexfactory.com นะครับ ดูนะครับว่าตัวเลข ข่าววันนี้จะออกไปในทิศทางไหนนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับโบรกเกอร์ XM Forex นะครับสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของXM Forex นะครับในส่วนของผมใช้โปรแกรม MT4 นะครับในการเทรด สำหรับวันนี้นะครับเทรดชนข่าว Nonfarm นะครับ <coughs> ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีความผันผวนของตลาดนะครับ มีความผันผวนของตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับข่าว Nonfarm วันนี้นะครับโอเคนะครับ เหลืออีกประมาณ 7 นาทีนะครับข่าว เกี่ยวกับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Nonfarm Payroll นะครับจะออกนะครับลองดูนะครับว่าทิศทางราคา การวิ่งของทิศทางราคาทองคำจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ เคยเป็น time frame 15 นาทีนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราย่อมาดูในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ หากสามารถทะลุนะครับโซนที่ผมได้ทำการตีเส้นไว้นะครับหากสามารถทะลุ โซนเขียวด้านบนนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นหน้า buy ได้สูงนะครับหากราคาที่ทางไปในทิศทางลบนะครับ ถ้าทะลุกรอบ บริเวณที่ผมทำการตีเส้นสีเขียวไว้ด้านล่างนะครับ ในกรอบสีเขียวด้านล่างนะครับมีโอกาสที่จะกลับเป็นหน้า sell นะครับเป้าหมายถัดไปนะครับผมคาดการณ์ว่าเป้าหมายถัดไปมันน่าจะมาในส่วนของมาทดสอบยังแนวรับสำคัญนะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับบริเวณโซนราคาเดี๋ยวผมขอขยับ ลงมานิดนึงนะครับประมาณโซนราคานี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับแนวรับ time frame day นะครับเดี๋ยวเราขยับมาดูในส่วนของ time frame ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับก็คือ time frame week นะครับหรือว่า time frame 1สัปดาห์นั่นเองนะครับในส่วนของ time frame 1สัปดาห์นั้นนะครับจะเห็นได้ว่านะครับแนวรับบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็น target หรือว่าแนวรับ ที่มีความสำคัญนะครับหรือว่าแนวรับแข็งแรงนั่นเองนะครับบริเวณ target ของราคานี้นะครับ ส่วน time frame month นะครับ time frame นั้นเป็นเช่นไรนะครับเช่นกันนะครับณราคาปัจจุบันนะครับได้มาชนยัง time frame month นะครับ ยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนแนวรับ time frame month นะครับบริเวณโซนราคานี้หากราคา มาแตะยังเส้นสีเหลืองนะครับหากยังไม่ทะลุนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับเป็นหน้า buy ได้นะครับเหลือประมาณ5นาทีนะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Non-Farm Payroll จะออกนะครับโอเคนะครับตอนนี้กราฟ วิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับ sideway ซึ่งยังไม่ไปไหนนะครับกราฟยังนิ่งๆนะครับลองดูนะครับว่าอีก ประมาณ5นาทีนะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Non-Farm Payroll ก็จะประกาศออกมานะครับว่า ทิศทางราคาการเคลื่อนที่ของราคากราฟจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ต้องมาดูหน้างานกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนโปรแกรมที่ผมใช้ในการทำกำไรวันนี้นะครับก็คือโปรแกรม MT5 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรม MT5 นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการใช้งาน แอปพลิเคชัน XM Forex ได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ <coughs> ขอโทษครับตอนนี้ราคานะครับเกิดการ sideway นะครับเนื่องจากว่า เป็น กราฟที่รอข่าวนะครับรอชนข่าวนั่นเองนะครับซึ่งดูที่ทางราคาก็อยู่นิ่งๆนะครับณช่วงเวลานี้นะครับ โอเคเราลอง ดูตัวเลขนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวเลขออกนะครับเราจะทำการเทรดนะครับตอนนี้เรารอข่าวก่อนนะครับรอตัวเลขจากข่าวก่อนนะครับ 9:30 น.นะครับซึ่ง ประกอบด้วยคู่ CAD นะครับแล้วก็ USD นะครับ ส่วนตัวเลขที่จะทำให้คู่เงินทองคำผันผวนนั้นก็คือ Employment Change นะครับก็คือตัวเลขการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Non-Farm Payroll นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าทิศทางราคานะครับการเคลื่อนที่ของราคาจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้กำลังมาทดสอบยัง แนวรับนะครับที่ time frame 5 นาทีนะครับ time frame 15 นาทีเป็นเช่นไรนะครับ time frame 15 นาทีก็จะย่อลงมาหน่อยนะครับ เผลอลบไปละ ตีเส้นใหม่นะครับไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้ผมเผลอลบไปนะครับ ตีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ประมาณโซนราคานี้นะครับถ้าราคาวิ่งขึ้นไป ยังราคานี้นะครับมีโอกาสที่จะกลับเป็นหน้า buy นะครับ ในทางกลับกันนะครับหากราคานะครับ วิ่งมายัง target ด้านล่างนะครับ target ประมาณ target ของราคานี้นะครับมีโอกาสที่กลับตัวเป็นหน้า sell นะครับสามารถเพื่อนๆสามารถตั้ง sell stop ได้นะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวต้านนะครับนี่ก็เป็นส่วนของแนวรับบริเวณราคาด้านล่างนะครับซึ่งณราคาปัจจุบันก็ยังอยู่ใน sideway นะครับ โอเคนะครับขยับลงมา time frame 30 นาที time frame 1 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ซูมเอาเข้ามานะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับว่าราคาทองคำจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวต้านแนวรับย่อยนะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับที่ time frame 30 นาทีนะครับหรือว่า time frame 15 นาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านย่อยอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลองดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับว่าการเคลื่อนที่ของราคาจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ โอเคนะครับ เหลือประมาณ2 นาทีนะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Non-Farm Payroll นะครับจะประกาศออกมานะครับเหลืออีก1 นาทีนะครับ1 นาทีกว่านะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Non-Farm Payroll นะครับจะประกาศตัวเลขออกมานะครับ เหลืออีก1 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรานับถอยหลังครับ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Broker XM Forex สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ ครับนิ่งๆนะครับเหลืออีกประมาณ ครึ่งนาทีนะครับ30 วินาทีนะครับตัวเลขการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Nonfarm Payroll นะครับจะออกมานะครับ ว่าลองดูนะครับทิศทางราคาของกราฟจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ เหลือ20 วินาทีนะครับ เหลือ20 วินาทีนะครับตอนนี้กราฟกำลังนิ่งๆนะครับกำลังใกล้จะวิ่งแล้วนะครับ เหลือ10นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะครับวิ่งมาแล้วครับโอ้โหวิ่งลงมาด้านล่างนะครับโอ้โหเกิดวิ่งลงมาแล้วครับวิ่งลงมาแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลขนะครับตัวเลขเป็นไปในทิศทางไหนนะครับลองดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขเขียวนะครับมีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับตัวเลขเขียวมีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราถ้าเด้งขึ้นมาเดี๋ยวเราจะ sell ลงไปนะครับเร่งลงมาประมาณ1818นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ sell ลงไปนะครับ ครับตัวนี้วิ่งลงมาแล้วนะครับตอนนี้วิ่งลงมา ยังชนยัง target นะครับกรอบราคาที่ผมทำการตีเส้นนะครับกรอบราคาสีเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับกำลัง sideway นะครับตอนนี้กำลัง sideway นะครับตอนนี้ดิ่งลงไปแล้วนะครับ ดิ่งลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ดิ่งลงไปแล้วนะครับตอนนี้ดิ่งลงไปแล้วจะ reject ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรง ครับตอนนี้ย่อขึ้นมาหรือเปล่านะครับ จะย่อขึ้นมาหรือเปล่านะครับ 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 จะย่อขึ้นมาหรือเปล่าที่ time frame 15 นาทีนะครับตอนนี้ อยู่ที่ time frame 15 นาที นะครับเดี๋ยวเรารอจังหวะนะครับ รอจังหวะนิดนึงนะครับ รอจังหวะ reject ขึ้นมานะครับ รอจังหวะ reject นะครับ รอจังหวะ reject นะครับ reject ขึ้นมานะครับ ตอนนี้วิ่งลงไปแล้วประมาณกี่จุดนะครับ วิ่งลงมาประมาณเกือบพันจุดนะครับโอ้โหวิ่งลงมาเกือบพันจุดนะครับ ตอนนี้ได้มาทดสอบยังเส้นแนวรับนะครับแนวรับด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ sell ลงไปนะครับ sell ลงไปนะผม sell ลง1ออเดอร์นะครับ ตอนนี้ผม sell แล้ว1ออเดอร์นะครับจะบวกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขยับเส้น ลงมานะครับ ขยับเส้นกำไรลงมานะครับ TP นะครับ จะมาแตะ TP ผมหรือเปล่านะครับ จะมาแตะ TP หรือเปล่านะครับตอนนี้กำลัง reject ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้กำลัง reject ขึ้นไป reject ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวประมาณ1816นะครับ ผมจะทำการตั้ง sell ไว้นะครับที่1816นะครับ pending sell นะครับ sell limit นะครับ1816นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมตั้ง sell limit ไว้นะครับที่1816นะครับ ตอนนี้ผมตั้ง sell limit ไว้ที่1816นะครับ ตอนนี้ผมบวกแล้วนะครับบวกแล้ว นะครับ บวกแล้วจะมาแตะยัง TP ผมหรือเปล่านะครับจะ TP หรือเปล่านะครับ จะ TP หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับจะ TP หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Nonfarm Payroll นะครับประจำวันที่ 6 ตุลาคมปี 2566 นะครับสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับตอนนี้ผมบอกไปแล้วนะครับจะมาแตะเส้น TP ผมหรือเปล่านะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกา Nonfarm Payroll นะครับตอนนี้จะมา TP หรือเปล่านะครับจะมาแตะเส้น TP ผมหรือเปล่านะครับผมทำการกด sell ลงมานะครับ สำหรับตัวเลขวันนี้ครับผมทำการเทรดคู่เงินทองคำนะครับตอนนี้ใกล้แล้วนะครับผมบอกไปแล้ว58 บาทนะครับโดยประมาณนะครับตอนนี้พยายาม reject ขึ้นไปนะครับ reject ขึ้นไปตอนนี้ reject ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ reject ขึ้นไปนะครับบวก31 บาท27 บาทนะครับ โอเคนะครับตอนนี้บวกขึ้นไปผมทำการตั้ง limit sell นะครับที่ประมาณ1816นะครับ ที่1816ตัวเลขออกไปในทิศทางลบนะครับมีโอกาสที่ราคาทองคำจะดีลงไปต่อนะครับ มีโอกาสที่จะราคาทองคำปรับลงไปต่อนะครับ หรือว่าเราจะเล่นแบบ scalping ก็ได้นะครับ ถ้า sell ปุ๊บปิดนะครับเขียวปิดเขียวปิดก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนักลงทุนนะครับตอนนี้ผมบอกไปแล้วนะครับประมาณ48 บาท52 บาท56 บาท55 บาทนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับวิ่งอยู่ในกรอบสีเขียวนะครับไปชนเส้นกรอบสีเขียวนะครับที่ผมได้ทำการตีเส้นกรอบสีเขียวโซน demand ไว้นะครับ ราคาไปปิดตรงเส้นสีเขียวที่ผมทำการตีเส้น demand ไว้พอดีเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวที่แรงมากนะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกานะครับจะ TP แล้วนะครับจะ TP แล้วนะครับเดี๋ยวอีกนิดเดียวนะครับจะ TP ครับโอ้โหดีขึ้นไปนะครับเก็บ TP แล้วนะครับ เก็บ TP นะครับจะ TP แล้วนะครับจะ TP แล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับจะ TP นะครับ ตอนนี้บวก80 90 บาท100 บาทนะครับ100 บาทอีกนิดนึงนะครับจะ TP นะครับ TP จะ TP ไหมครับจะ TP TP นะครับ TP TP นะครับ จะ TP ไหมนะครับ86 87 77นะครับมีการ reject ขึ้นไปนะครับ reject ขึ้นไปนะครับ ถ้ายังไม่ TP ก็จะปิดมือนะครับ ถ้ายังไม่ TP จะปิดมือนะครับ ถ้าไม่ TP จะปิดมือนะครับตอนนี้ reject ขึ้นไปนะครับ reject ขึ้นไป ตอนนี้ reject ขึ้นไปนะครับ80 บาทนะครับบวกไป80นะครับ90นะครับ ตอนนี้วิ่งที่90 บาทนะครับ98 99 80นะครับวิ่งอยู่ sideway อยู่ด้านล่างนะครับโอเคผมกันนะครับโอเคผมปิดนะครับตอนนี้ผมกำไรอยู่ที่100 บาทนะครับประมาณ100 บาทนะครับซึ่งผม ทำพอร์ตเล็กนะครับ พอร์ตเล็กนะครับเล่นแบบความเสี่ยงน้อยนะครับก็คือพอร์ตผม balance ผมอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมออกหลอดที่ 0.01 หลอดนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ sell ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูจังหวะนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ราคานะครับกำลังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway กรอบบริเวณกรอบราคานะครับที่เป็นกรอบ demand ที่ผมได้ทำการตีเส้นไว้นะครับแล้วเรา zoom out ดูนะครับว่าเหตุผลไหนผมถึงทำการตีเส้น demand ไว้นะครับก็คือราคาลงมาต่ำกว่าแนวรับนะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญที่ time frame 15 นาทีนะครับผมก็เลยทำการตีเส้น demand ไว้นะครับถ้าเราซูมลงมาในของ time frame 4H นะครับจะเห็นได้ว่าโซน demand โซนราคานี้พอดีเลยนะครับ demand จะอยู่ในโซนราคานี้พอดีถ้าเราดึงมาปุ๊บนะครับ บริเวณนี้ถือว่าเป็นโซน demand นะครับราคามันต้องลงไปเอา demand แน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูหน้างานอีกทีนึงนะครับหน้างานต่อไปจะเป็นไปเช่นไรตอนนี้ reject ขึ้นไปนะครับ reject ขึ้นไปยาวนะครับหากเราออกออเดอร์ buy ด้านล่างนะครับก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับตอนนี้ผมกำไรไปแล้ว100 บาทไทยนะครับ โอเคนะครับ ก็ค่อยทำไปนะครับอันนี้ก็คือพอร์ตเล็กพอร์ตน้อยไม่สำคัญนะครับสำคัญอยู่ที่ว่าเรามี money management มากน้อยแค่ไหนนะครับการบริหารจัดการเงินทุนนะครับทำยังไงนะครับให้เราสามารถที่อยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรา ทำยังไงนะครับให้เราชนะตลาดนะครับชนะใจตัวเองนะครับมีวินัยนะครับมี money management นะครับการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆนะครับโอเคนะครับตอนนี้ราคาได้ทำการ reject ขึ้นไปนะครับทำการ reject ขึ้นไปสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ non farm payroll นะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า non farm payroll นะครับตอนนี้ประกาศออกมาแล้วประมาณ6นาทีนะครับ ราคาได้พยายามผลักดันราคาลงไปต่อนะครับพยายามที่จะไปปิดยังแนวรับด้านบนนะครับ พยายามที่จะไปปิดยังแนวรับด้านบน นะครับ จะไปชนยังอันนี้ผมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาย่อดูที่ time frame 5นาทีนะครับ time frame 5นาทีนะครับก็พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ time frame 4ชั่วโมง time frame 1นาทีนะครับก็พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปแต่ก็ไม่ผ่านยังแนวรับ เก่านะครับเกิดแนวต้านใหม่บริเวณโซนราคานี้นะครับแล้วก็ reject ลงมาต่อนะครับ โดยผมตั้ง sell limit ไว้ด้านบนนะครับที่ราคาที่1816นะครับ1816นะครับราคาจะย้อนขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับถ้าราคาไปทดสอบยังแนวต้านนะครับเกิดแนวต้านของราคาที่เป็น target ของแนวรับเก่าบริเวณโซนราคานี้นะครับราคาอาจจะดีด กลับลงมาก็เป็นได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ Price action ฝั่ง sell นะครับกำลังจะสร้างนะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับว่าตอนนี้นะครับราคา sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบด้านล่างนะครับ sideway อยู่ในกรอบด้านล่างนะครับตอนนี้บวกไปแล้วนะครับ ประมาณ110 บาทนะครับโดยประมาณนะครับกำไรอยู่ที่110 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าเราย่อขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผมจะทำการ sell ลงมานะครับ ยังนะครับยังไม่กดนะครับเดี๋ยวถ้าไปแตะเส้นเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ sell ลงนะครับ อยู่ที่ time frame 5นาที time frame 5นาทีย่อลงมานะครับ reject ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้พยายามผลักดันราคาขึ้นไป ครับ พยายามผลักดันราคาขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับที่ time frame 1นาทีนะครับ Time frame 1นาที time frame โอเคนะครับเกิดการ reject ลงมานะครับ reject ลงมาต่อนะครับ แรง sell เยอะกว่าแรง buy นะครับทำให้ราคากราฟมีการผลักดันราคาลงมานะครับ โอเคนะครับตอนนี้พยายามกลับตัวขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ตัวขึ้นไปนะครับโอเคนะ จังหวะกดลงมานะครับ มาตั้ง ตั้ง TP ไว้ด้านล่างนะครับที่116นะครับ ลองดูราคาจะลงไปต่อหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมออกอยู่ที่ 0.02 นะครับ 0.02 นะครับเดี๋ยวถ้าขึ้นไปปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะ sell ลงมาต่อนะครับ ในหลอดน้อยๆนะครับตอนนี้ผมออกไปที่ 0.02 นะครับ ราคาพยายามอยู่ในกรอบ sideway นะครับวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ราคาพยายามวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะฮะ จะลงไปต่อหรือว่าจะขึ้นไปต่อนะครับ แต่ตัวเลขเรามาดูในส่วนของตัวเลขนะครับ ตัวเลข nonfarm วันนี้นะครับ อยู่ในประมาณ 63.8K นะครับ nonfarm payroll สำหรับวันนี้นะครับ โอเคนะครับ nonfarm payroll นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะชนะอย่างแรง sell ได้นะครับ แรง sell มีมากกว่านะครับทำให้กดราคาลงไปนะครับ โอเคนะครับ จะผลักดันราคาขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับรอดูจังหวะเดี๋ยวผมจะทำการ sell ลงอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ โอเคนะครับ พยายามที่จะแรง buy พยายามที่จะสู้กับแรง sell นะครับ เกิดแนวต้านบริเวณโซนราคานี้นะครับ ตอนนี้ผมติดลบอยู่ที่160โดยประมาณนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พยายาม reject นะครับ แรง buy จะสามารถสู้แรง sell ได้หรือเปล่านะครับ แรง buy จะสามารถสู้แรง sell ได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พยายามที่จะ กลับตัวลงมานะครับ พยายามที่จะกลับตัวลงมา ตอนนี้พยายาม sideway ออกด้านข้างนะครับ พยายามที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ จะผลักดันราคาลงไปต่อหรือเปล่านะครับ ราคากำลัง sideway ออกด้านข้างนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ราคากำลังเกิดการ sideway ออกด้านข้างนะครับ จะลงไปต่ำกว่า position order sell ที่ผมได้ทำการ sell ไว้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะสามารถชนะตลาดได้หรือเปล่านะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ XM Forex สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผมการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทบัญชีที่เปิดกับ XM Forex นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Standard บัญชี Micro บัญชี Ultra Low นะครับ ว่ามีข้อเหมือนและข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่าแต่ละบัญชีนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของบัญชี Standard นะครับ เพื่อนๆสามารถรับในส่วนของโบนัสในการเทรดได้นะครับ โบนัส 100% 500 US ดอลลาร์นะครับ โบนัส 10,000% โบนัส 10,000 US ดอลลาร์อยู่ที่ 20% นะครับของ เงินที่เราทำการฝากเข้าไปนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราฝาก 1,000 เหรียญใช่ไหมครับโบนัสเราก็จะได้อยู่200นะครับ200 US ดอลลาร์นะครับ นั่นเองนะครับโอเคนะครับตอนนี้ราคากราฟ กำลังอยู่ในโซน sideway นะครับ อยู่ในโซน sideway นะครับ ก็ พยายามที่จะแรง buy กับแรง sell นะครับพยายามที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับว่าแรง buy จะมี พละกำลังสามารถที่จะผลักดัน แรง sell ขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้ อยู่ในกรอบ sideway นะครับกำลัง อยู่ใน sideway นะครับส่วนของการ sideway นะครับตอนนี้ เขียวทิ้งไส้ด้านล่างนะครับ เขียวทิ้งไส้นะครับ พยายามที่จะผลักดันราคาดีตัวขึ้นไปต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลง1ออเดอร์ นะครับ sell ลงมานะครับ จะตั้ง TP ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขยับ TP ไว้ ที่ปลายไส้นะครับ ปลายไส้เดิมนะครับของที่ time frame 15 นาทีนะครับ ตรงนี้ดีตัวลงมาแล้วนะครับถ้ายังไม่แตะ TP นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดมือนะครับ ถ้ายังไม่แตะ TP นะครับเดี๋ยวจะทำการปิดมือนะครับหากบวกก็จะทำการปิดมือนะครับ ก็พยายามสะสมกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพิ่ม balance บัญชีของเรานะครับ เพิ่ม balance ในบัญชีของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหากเราทำการปิดหรือว่าชนในส่วนของ TP นะครับ ตอนนี้นะครับพยายามที่จะมาลงมาแล้วนะครับ ลงมานะครับ จะมา TP ผมหรือเปล่านะครับจะมาแตะเส้น TP หรือเปล่านะครับ จะมาแตะ TP หรือเปล่านะครับ จะมาแตะเส้น TP ผมหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเปลี่ยนแท่งนะครับ เปลี่ยนแท่งที่ time frame 15 นาทีนะครับ เปลี่ยนแท่งที่ time frame 15 นาทีนะครับ จะ เทขายลงไปต่อหรือเปล่านะครับ จะเทขายลงไปต่อหรือเปล่าจนไปชน TP ผมหรือเปล่านะครับ จะไปปิด TP หรือเปล่านะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับจะปิด TP นะครับอีกนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับจะปิด TP นะครับ อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงนะครับพยายามที่จะลงมานะครับ ลงมาเพื่อปิดต่ำกว่านะครับมีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับถ้าปิดต่ำแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปต่อ โอเคนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ โอเคนะครับอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ผมบวกแล้วมาครับประมาณ150 160นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดมือนะครับ ปิดมือนะครับตอนนี้นะครับบวกไปแล้วนะครับ273 บาทไทยนะครับโดยประมาณนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าย่อขึ้นไปต่อนะครับจะทำการ sell ลงมานะครับ ถ้าย่อขึ้นไปต่อจะทำการ sell ลงมานะครับ โอเคนะครับตอนนี้ แดงทิ้งไส้ลงมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดย่อขึ้นนะครับเดี๋ยวทำการ sell ต่อนะครับ ดูว่าจุดหลุดกรอบ sideway บริเวณโซนราคานี้ลงมาหรือเปล่านะครับ ทำการตีกรอบ sideway นะครับจะไปปิดเหนือโซน sideway หรือเปล่านะครับ เราขยับดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับปิดเต็มเลยนะครับเต็มที่ผมได้ทำการตีกรอบสีเขียวไว้นะครับ กรอบซึ่งเป็นกรอบ demand นะครับ ตรงโซนสีเขียวนะครับผมทำการตีเส้นไปยาวมากเลยนะครับ time frame 1 day นะครับ time frame 1 day โอเคนะครับ โอเคนะครับ time frame 15 นาที โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าย่อขึ้นนะครับ sell ลงมานะครับ ย่อขึ้นไป sell ลงมานะครับ ย่อขึ้นไป sell ลงมานะครับ ตรงนี้ sideway นะครับ ตรงนี้อยู่ในกรอบ sideway โอเคนะครับตอนนี้เบรกลงมานะครับ ตอนนี้เบรกลงมานะครับ มาทดสอบเรื่องราคาหากเรา sell ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับ หรือว่าจะ sell เพื่อรอ rejection ขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วแต่การยอมรับ ของนักลงทุนนะครับ น่าจะมาชนยัง target ของราคานี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับผลักดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ ผลักดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ โอเคนะครับตอนพยายามสร้าง sideway นะครับบริเวณกรอบ sideway บริเวณโซนราคานี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับท่านไหนต้องการ ทำกำไรกับโบรกเกอร์ต่างๆสามารถเลือกสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะ XM Forex นะครับผมการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม